อ้าวสวัสดีครับ ผมนัทจาก Garage Used Channel นะครับผม วันนี้เราพบกันอีกครั้งหนึ่งเป็น EP ที่ 2 แล้ว ซึ่งวันนี้ผมจะพามาดูรถรุ่นไหนอะไรแบบไหน ซึ่งข้างหลังผมก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นรถ7ที่นั่งนะครับผมรถครอบครัวเลยคันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าเป็นรุ่นไหนยี่ห้อไหนไปดูกันครับตัวนี้ผมจะอธิบายก่อน ถ้าเป็นรถนำเข้าส่วนใหญ่เนี่ยกุญแจจะเป็นกุญแจ keyless นะครับผมซึ่งคุณเก็บกุญแจไว้ในกระเป๋าปุ๊บ สามารถล็อกรถได้ เพียงแต่มีปุ่ม ตรงนี้มีปุ่มอยู่นะครับ ล็อกรถเปิดรถ ง่ายดายแล้วกุญแจตัวนี้ สามารถเปิดประตูได้เลย กดเปิดประตู นี่ นะครับเป็นประตูสไลด์ เหมาะใช้งานสำหรับครอบครัว ไปเดี๋ยวผมพาไปดูข้างหลังครับ ข้างหลังก็จะเหมือนกันสามารถกดได้จากในที่รีโมทเลย จะเป็นประตูไฟฟ้าออโต้นะครับผม เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูครับ ตัวเบาะแถวหลังเนี่ยแถวหลัง แถวที่3นะครับสามารถนั่งได้3คน นั่งได้3คนแล้วยังสามารถเก็บของดูช่องเก็บของสัมภาระดิ มันใหญ่มากครับลึกด้วย ถ้า กลุ่มคุณลูกค้าเนี่ยไม่ได้ไปกันเยอะมากแล้วมีของสัมภาระเยอะเบาะแถวหลังสามารถพับได้แล้วเป็นพับได้แบบระบบไฟฟ้าด้วยมาดูครับ นี่นะครับ ปุ่มระบบไฟฟ้าตัวนี้ กดตืดนี่พับแล้ว จริงๆแล้วมันสามารถพับได้พร้อมกัน2ตัวเอาตัวนี้ก่อน นี่ตัวนี้ก็เหมือนกัน เป็นระบบไฟฟ้านะครับเราแทบไม่ต้องใช้มือหรือใช้แรงในการ พับเบาะเลย เพียงเท่านี้ คุณก็มีพื้นที่เพิ่มสำหรับไว้ของสิ่งสัมภาระในกรณีเดินทางไปต่างจังหวัดหลายๆวันนะครับผม เหมาะกับ กุลสตรีหรือผู้หญิงเนี่ย ไม่ต้องพับเบาะใช้แรงเยอะ ไว้ของได้เยอะมีลูก2คน กระเป๋า5ใบ หรือ ถ้ามีพี่เลี้ยงเด็ก เราก็เพิ่มขึ้นมา เพิ่มที่นั่งของพี่เลี้ยงเด็กมาอีกตัวหนึ่ง นี่ แค่นี้ก็สบายครับ5คน ด้านข้างไว้ของกระเป๋าจบ ง่ายดายเหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลางนะครับผมแล้วตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับตัวนี้คือเราไม่ต้องใช้แรงมือดึงลงมาเลยเรามีปุ่มไฟฟ้าอยู่กดปุ๊บ จบประตูปิดละ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องครับผม เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับเครื่องยนต์เบนซิน 2,400 ซีซี 4 สูบแถวเรียง ประหยัดน้ำมันนะครับใช้งานในเมืองก็ประหยัดใช้งานต่างจังหวัดก็อัตราเร่งกำลังดีนะครับผม ห้องเครื่องคุณดูว่าเนี่ยน็อตเดิม รถไม่เคยทำสีเลยนะ นี่ น็อตเดิม ทุกอย่าง standard เดิมหมดนะครับดูสติกเกอร์ตรงนี้ รถนำเข้าส่วนใหญ่จะเป็นนี่รถไปมาญี่ปุ่น นะครับ ทุกอย่างเลยโลโก้โตโยต้าทุกอย่างรถเดิมหมดคันนี้น่าใช้มาก ท่านใดเนี่ยที่สนใจว่าเอ้ยรถคันนี้ราคาเท่าไหร่ยังไงเนี่ยผมบอกเลยครับ ออกห้างเท่าไหร่ไม่รู้แต่วันนี้ที่ขายอยู่อ่ะ839,000 บาทนะครับเข้ามาดูได้เลยจัดไฟแนนซ์ได้รถคันนี้มือที่2ใช้งานไม่เยอะ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในอีกรอบหนึ่ง วิธีใช้ครับผมนี่ผมพาเข้ามาดูอยู่ในห้องโดยสารข้างหน้านะครับข้างหน้าเนี่ย เอกลักษณ์เลยนะของรถครอบครัวเลยเนี่ย ชั้นเขาเรียกว่าลิ้นชักเก็บของสัมภาระเนี่ยเยอะมากนะครับตรงนี้สามารถเก็บได้นะครับถ้าคนขับ หรือว่าเป็นผู้ใดคนนี้ใครขับเนี่ยกระเป๋าตังค์โทรศัพท์หรือว่าจะเป็นการ์ดอะไรต่างๆเนี่ยไว้ตรงนี้ได้สะดวกสบายมากๆนะ ส่วนฝั่งนี้ก็เก็บได้เอกสารต่างๆนะครับนี่ช่องเก็บของ สุดตรงเนี้ยจะเป็น Air Auto Air Auto เนี่ยสามารถแยกซ้ายขวาได้นะครับ มีไฟไม่ใช่มีไล่ฝ้าหลัง ปรับสามารถปรับแอร์ ข้างหลังเนี่ยจากคอนโซลข้างหน้าได้เลยนะครับ นี่เป็นเกียร์ จุดปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้ multifunction ที่พวงมาลัยเนี่ยสามารถลิงก์กับจอวิทยุได้เลย นี่จอนะครับเป็นจอ2ดินของ Pioneer ส่วนมาดูข้างบนตัวนี้จะเป็นตัวเปิดสลูป ของข้างหลังนะครับเปิดประตูซ้ายและขวาได้เลยโดยที่เราไม่ต้องลงจากรถ นี่เปิดประตูหลังนะครับอันนี้ก็จะไปเปิดไฟ ในรถ ช่องเก็บ เนี่ยกระจกมีไฟด้วยถ้าของเมืองนอกนะรถนำเข้าส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้หมดนะครับสองฝั่งเลย รถปี 2010 นะคันนี้ ดูไมล์ครับ คันนี้ กินหลักกิโลเขาอะณตอนนี้นะครับอยู่ที่ 161,621 กิโล ซึ่งใช้งานมันน้อยมากๆสำหรับ ถ้าเรียกว่าเป็นรถครอบครัวเนาะส่วนใหญ่เขาจะใช้งานกันเยอะๆ นะครับ แล้วก็ส่วนหลักๆเลย Airbag มีรอบคัน ทีนี้ก็มาดูตรงกลางนี่ก็ช่องเก็บของนี่ตามสไตล์เลยรถครอบครัว นะครับมีเบาะอุ่นเบาะเย็นด้วย เบาะฮีท มีวางแก้วตรงนี้ได้นะครับสำหรับวางแก้วกาแฟแก้วกระป๋องน้ำอัดลม นี่ก็ช่องเก็บของอีกอันนี้เก็บเหรียญ โอเค เพราะถ้าหลักๆแล้วอ่ะ รถประเภทเนี้ยไซส์เนี้ยส่วนใหญ่อ่ะเป็นครอบครัวซื้อไปอ่ะจะไม่ค่อย การใช้งานจะไม่ยากนะครับใช้งานง่ายๆปุ่มตามเนี่ยลูกลักษณะการใช้งานจะเป็นไปตามปุ่มเลยใช้งานไม่ยาก ท่านใดสนใจอยากจะเข้ามาดูอยากจะเข้ามาทดลองขับหรือว่า มาดูรุ่นอื่น ไงยังไงเนี่ยที่กาลาดผมอ่ะมีรถให้เลือกหลายคันมีหลายไซส์หลายราคานะครับ เอาละครับหากท่านใดสนใจรถ Estima คันนี้นะครับ7ที่นั่ง ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ 839,000 บาทเท่านั้นครับผม เป็นรถนำเข้านะหรือท่านใดอยากสนใจเข้ามาดูจริงๆเลยนะครับอยากมาดูรถคันนี้ว่ามันเป็นยังไงเป็นสวยไม่สวยยังไงเข้ามาได้เลยครับสถานที่ตั้ง Garage ผมอยู่ที่รัชดาศูนย์วัฒนธรรมนะครับหรือถ้าใครมาไม่ถูกเนี่ยให้โทรเข้ามาครับ 0946569393 ครับผม สำหรับ EP นี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe หรือว่าถ้าช่องทางการติดต่อเนี่ย ทาง Facebook search ได้เลยครับ Garage Used ทาง Facebook นะแล้วก็ โทร 0946569393 นะครับ ฝาก แนะนำติชมเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมหรือว่าอยากจะชมรถรุ่นไหน อยากจะ ดูรถคันไหนเป็นพิเศษนะครับ เข้าไปดูในเพจ Facebook นะ แล้วคอมเมนต์มาเลย ผมจะเอาคันนั้นมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ยังไงผมขอฝาก EP นี้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับช่องกะลายู channel นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บาย